<laughs> วันนี้ครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม นะฮะ ตอนนี้ก็จะมา ไม่ใช่ตอนนี้ก็อยู่กับช่วง กินได้แล้วบอกด้วยนะฮะก็เป็นช่วงใหม่ของรายการผม วันนี้ก็จะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เอาของมารีวิวให้ดูนะฮะว่ากินได้ไหม กินไม่ได้ยังไม่ให้ดูนะฮะ มอสโยนี่ฮะ ถ้าใครไปดู เรื่องชิงจังนะฮะก็จะรู้ว่ามันคืออะไร มันคือ โอ้ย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  มันคือขนมเหมือน หัวล่าม้าน่ะแต่ไม่รู้มันคืออะไร นะ เดี๋ยว มันจะมีไอ้จระเข้โง่ๆแล้วก็มาโคตรโง่ๆกับไม่บอกวันหมดอายุ <laughs> แล้วก็ไอ้นี่ชินจังนะฮะ มันจะมีอะไรไม่รู้นะฮะ โอเค และที่ผมชอบจริงๆอะไรรู้ไหมนี่ บันไดแม่งผลิตทุกอย่างเลยอะบันไดอะ โอเคเดี๋ยวผมก็ขอตัดคลิปไปนะฮะว่า วันนี้ผมจะแกะมันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะ ก็มีอะไรไม่รู้แถมมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย พอเราแกะออกมาได้นะครับก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูนะฮะ ก็มีสติ๊กเกอร์แถมมาให้ด้วยนะฮะสติ๊กเกอร์งู
ด
นี่เฮ้ยมันหยิบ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 
ี ชิ้นหนึ่ง
อย่างนี้นะฮะ ขออีกก่อน
อืม อือหือ อือหือ อือหือรสชาติเหรอ อร่อยมาก แต่งตัวแบบ
อร่อยอ่ะอร่อย อร่อย เป็นขนมที่ใช้ได้นะ
ไปชิ้นหนึ่งเว้ย
โอเคหมดคลิปไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ